จิตวิทยาอยู่เหนือคำพูดลบๆของคนเป็นพิษอย่างชาญฉลาดและเหนือชั้น คำพูดของมนุษย์มีอานุภาพเกินกว่าที่หลายคนจะตระหนักได้ มันสามารถปลุกปั้นชีวิตคนหนึ่งให้ทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดของศักยภาพ หรือทำลายความหวังและศรัทธาของใครบางคนให้ดับสูญลงในพริบตาเดียว ในโลกที่เต็มไปด้วยความเห็นหลากหลาย คำพูดลบจากคนรอบข้างไม่ใช่สิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงได้เสมอไป ไม่ว่าจะมาในรูปของการวิจารณ์เหน็บแนมการดูถูกดูแคลน หรือการโจมตีด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยอคติความอิจฉา หรือแม้แต่ความเกลียดชังโดยไร้เหตุผล บางคำพูดเจ็บยิ่งกว่าการลงไม้ลงมือ เพราะมันซึมลึกกัดกร่อนศักดิ์ศรี และความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างช้าๆ โดยที่เราอาจไม่ทันรู้ตัว แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งคือ คำพูดลบเหล่านั้นจะมีพลังทำร้ายเราได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาขึ้นอยู่กับเราเท่านั้น แท้จริงแล้วเราไม่สามารถควบคุมความคิดหรือคำพูดของผู้อื่นได้ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือทักษะภายในที่จะรับมือกับมันอย่างมีสติมีศักดิ์ศรีและมีชั้นเชิง คนที่อยู่เหนือคำพูดลบได้ไม่ใช่คนที่แข็งกระด้างจนไม่รู้สึกอะไร แต่คือคนที่เข้าใจจิตวิทยาของอารมณ์มนุษย์อย่างลึกซึ้งรู้ทันกลไกของการโจมตี และสามารถแปรเปลี่ยนพิษร้ายให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์อย่างชาญฉลาด ในคลิปนี้ไม่ได้สอนให้คุณหนีปัญหาหรือแสร้งทำเป็นไม่เจ็บปวด แต่จะพาคุณไปเรียนรู้ 11 หลักจิตวิทยาที่ทรงพลังเครื่องมือทางใจที่ทั้งเฉียบคมและใช้งานได้จริง เพื่อ ปกป้องคุณจากการตกเป็นเหยื่อของพลังงานลบ รักษาความสงบและศักดิ์ศรีภายในตัวเอง และที่สำคัญที่สุดสร้างชีวิตที่แข็งแกร่ง จนไม่มีถ้อยคำใดมาทำลายได้อีก คุณจะได้เห็นวิธีที่คนเข้มแข็งจริงๆ ใช้รับมือกับการโจมตีทางคำพูด ไม่ใช่ด้วยการโต้กลับด้วยความโกรธ ไม่ใช่ด้วยการพิสูจน์ตัวเองอย่างกระวนกระวาย แต่ด้วยการเหนือชั้นในการควบคุมสภาวะภายใน เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยถูกตัดสินด้วยเสียงของผู้คนที่ไม่เข้าใจ แต่ถูกกำหนดโดยคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง และเดินไปข้างหน้าด้วยศรัทธาอันแน่วแน่ คุณพร้อมหรือยังที่จะไม่ใช่แค่รอดจากคำพูดลบแต่เติบโตจากมันจนไม่มีอะไรหยุดคุณได้อีก หากพร้อมแล้วก้าวเข้าสู่บทเรียนชีวิตที่ทรงพลังที่สุดบทหนึ่งด้วยกัน 1. เข้าใจว่าคำพูดสะท้อนตัวเขาไม่ใช่ตัวเรา สิ่งแรกที่เราต้องวางหลักฐานในใจคือการเข้าใจว่าคนที่พรั่งพรูถ้อยคำบั่นทอนดูถูก หรือเสียดแทงนั้นแท้จริงแล้ว เขากำลังเปิดเผยตัวตนความเจ็บปวด หรือปมในใจของตัวเขาเองไม่ใช่ภาพที่แท้จริงของเรา การพูดลบๆเหมือนกระจกที่สะท้อนความขาดความโกรธความอิจฉาของเขาเองออกมาดังนั้น อย่าเพิ่งรีบรับเอาคำนั้นมาประทับใจตัวเอง จิตวิทยาที่สำคัญคือการแยกแยะเราต้องเรียนรู้ที่จะแยกความเห็นของเขาออกจากความจริงของเรา ใครที่พูดลบมากๆแปลว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา และการเอาคำพูดของเขามาตัดสินตัวเองก็เท่ากับยอมให้เขาลากเราลงไปสู่บาดแผลเดียวกับเขาเอง จำไว้ คำพูดของคนอื่นเป็นภาพสะท้อนหัวใจเขาเองไม่ใช่คำตัดสินคุณค่าในตัวเรา 2. ตั้งเกราะทางอารมณ์อย่างมีสติ เมื่อเราเข้าใจว่าคำพูดลบๆเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เราขั้นต่อมาคือการตั้งเกราะทางอารมณ์ เกราะทางอารมณ์ไม่ใช่การปิดใจแข็งกระด้างหรือทำเป็นไม่รู้สึกแต่คือการอยู่กับความรู้สึกตัวเองอย่างมีสติรู้ว่าคำพูดนั้นทำให้เรารู้สึกอะไร โดยไม่ต้องวิ่งหนีหรือผลักไสมันออกไป การตั้งเกราะหมายถึงรู้ทันตัวเองในวินาทีที่โดนทำร้าย เช่น ฉันได้ยินเขาวิจารณ์แรงๆฉันรู้สึกเจ็บจี๊ดแต่ฉันจะไม่ให้มันกัดกินตัวเอง ฉันรู้สึกเสียหน้าแต่ฉันเลือกไม่ตอบสนองด้วยความโกรธ เทคนิคง่ายๆในการสร้างเกราะทางอารมณ์ เช่น หายใจลึกๆและยาวๆ3 ครั้งเมื่อโดนกระทบ ท่องในใจนี่เป็นแค่เสียงหนึ่งในจักรวาลไม่ใช่ความจริงทั้งหมด จินตนาการเหมือนมีฟองสบู่ใสๆคลุมตัวเองไว้ปล่อยให้คำพูดกระทบฟองแล้วเด้งออกไป การตั้งเกราะแบบนี้ทำให้เราไม่ถูกดูดเข้าไปในเกมอารมณ์ของคนเป็นพิษช่วยให้เรามองเห็นสถานการณ์อย่างมีมุมมองกว้างขวางและสงบนิ่ง 3. อย่าตอบโต้ด้วยพลังงานเดียวกัน กับดักใหญ่ที่สุดที่คนเป็นพิษมักหล่อเราเข้าไปคือการทำให้เราโกรธโมโหด่าโต้กลับหรือประชดประชัน ถ้าเราหลงกลไปอยู่ในสนามอารมณ์เดียวกันเราก็เท่ากับแพ้โดยไม่รู้ตัว กฎเหล็กของจิตวิทยาชั้นสูงคืออย่าสู้ด้วยพลังงานเดียวกัน อย่าใช้ความเกลียดตอบโต้ความเกลียดอย่าใช้ความหยาบคายตอบโต้ความหยาบคายเพราะมันจะทำให้เรากลายเป็นแบบเดียวกับคนที่เรากำลังไม่พอใจ สิ่งที่ควรทำแทน คือ ตอบด้วยความนิ่งและความเหนือชั้น ถ้าเป็นไปได้ให้ตอบกลับด้วยความเมตตาแบบคนที่เข้าใจว่าผู้อื่นมีบาดแผลในใจ ถ้าไม่ไหวจริงๆให้วางเฉยปลีกตัวออกมาโดยไม่ต้องเอาชนะตัวอย่างการตอบโต้แบบเหนือชั้น ขอบคุณที่ให้ความคิดเห็นฉันจะพิจารณาดูนะผู้สุภาพแต่ปิดเกม ฉันเข้าใจว่าคุณอาจมีวันที่ไม่ดี หวังว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณตัดไฟแต่ต้นลม การไม่ตอบสนองด้วยพิษคือการทำลายพลังงานลบตั้งแต่ต้นทาง และทำให้ตัวเราคงความสง่างามเอาไว้ได้ 4. ฝึกสติด้วยการดูไม่ใช่ด่วนตัดสิน หนึ่งในทักษะทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดคือการเปลี่ยนจากการด่วนตัดสินมาเป็นการสังเกตอย่างมีสติ เมื่อใครพูดลบใส่เราสิ่งแรกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติคือเราอยากปกป้องตัวเองอยากโต้ตอบหรืออยากพิสูจน์ตัวเองทันทีนั่นคือสัญชาตญาณสู้หรือหนี แต่ถ้าเราสามารถเห็นความรู้สึกเหล่านั้น โดยไม่ด่วนตัดสินไม่รีบเชื่อ หรือไม่รีบตอบสนองมันจะเหมือนกับการหยุดเกมชั่วขณะทำให้เรามีพลังในการเลือกวิธีตอบสนองอย่างชาญฉลาด ตัวอย่างการฝึกสติในสถานการณ์จริง มีคนพูดเหน็บแนมว่าเก่งจังเลยนะได้เพราะเส้นสายละสิ แทนที่จะโกรธทันทีลองสังเกตว่าใจฉันหวิวหวิวเจ็บจี๊ดจี๊ดฉันรู้สึกไม่ยุติธรรม แต่ยังไม่ต้องทำอะไรตอนนี้แค่รู้ มีคนพูดกระทบว่าแบบนี้ก็เรียกว่าความสำเร็จเหรอ สังเกตว่าฉันอยากตอบโต้ฉันรู้สึกโดนดูถูก แต่ยังไม่ต้องตอบโต้ทันที การดูอย่างมีสติคือชัยชนะครั้งแรก เพราะเมื่อเราหยุดด่วนตัดสินเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ตัวเอง และคนที่หวังจะควบคุมเราด้วยคำพูดจะหมดอำนาจในทันที 5. รู้จักตีกรอบคนเป็นพิษให้อยู่ในระยะที่ปลอดภัยจิตวิทยาอีกขั้นหนึ่งในการอยู่เหนือคำพูดลบคือการตีกรอบ set boundaries อย่างแนบเนียนและเด็ดขาด อย่าปล่อยให้คนที่มีพฤติกรรมทำร้ายเราด้วยคำพูดล้ำเส้นเข้ามาทำลายพลังงานชีวิตของเรา การตีกรอบไม่ใช่เรื่องหยาบคาย แต่มันคือการปกป้องพื้นที่ชีวิตของตัวเองอย่างให้เกียรติทั้งตัวเองและผู้อื่น ตัวอย่างการตีกรอบอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นนะแต่ฉันอยากให้เราคุยกันด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน ฉันขอไม่พูดคุยเรื่องนี้ ถ้ามันทำให้บรรยากาศไม่ดี ฉันเข้าใจว่าคุณมีมุมมองแบบนั้น แต่ฉันขอเลือกเส้นทางของตัวเอง การตีกรอบที่ดีไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องทะเลาะ แค่ต้องชัดเจนในเจตนารมณ์ว่าเราจะไม่ยอมรับการปฏิบัติที่ทำร้ายศักดิ์ศรีของตัวเอง จำไว้เสมอ คนที่มีอำนาจในชีวิตเราคือคนที่เราอนุญาต เท่านั้นถ้าเราไม่อนุญาตเขาจะไม่มีพลังทำอะไรเราได้ 6. เปลี่ยนคำพูดลบๆเป็นเชื้อเพลิงในการเติบโต แทนที่จะเก็บคำพูดลบๆไว้ทำร้ายตัวเองเราสามารถแปรรูปพวกมันเป็นพลังงานเพื่อการเติบโต เทคนิคการเปลี่ยนพิษเป็นพลัง คือ ฟังอย่างมีสติแล้วแยกแยะว่ามีข้อเท็จจริงอะไรที่เอาไปพัฒนาได้ไหม ถ้าไม่มีข้อเท็จจริงมีแต่ความเกลียดชังหรืออคติก็ให้โยนทิ้ง แต่ถ้ามีข้อแนะนำที่แฝงอยู่แม้ในคำพูดลบเช่นความจริงบางอย่างเกี่ยวกับทักษะหรือพฤติกรรมของเราให้นำมาปรับปรุงตัวเองอย่างชาญฉลาด ตัวอย่างเช่น มีคนว่าทำไมพูดว่ากวนจังฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าเราสังเกตจริงๆอาจเห็นว่าเราต้องฝึกสื่อสารให้ชัดขึ้นไม่ใช่เพราะเขาด่าแต่เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น มีคนเหน็บว่าเก่งแต่ปากเอาเข้าจริงทำไม่ได้หรอก ถ้าเราเอาคำนี้มาเป็นแรงผลักให้พิสูจน์ด้วยการลงมือทำจริงๆ คำพูดลบก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า บทสรุปของจุดนี้ คือ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับเรา เรามีสิทธิ์เลือกเสมอว่าจะให้คำพูดนั้นกัดกร่อนเราจากภายในหรือจะใช้มันเป็นแรงส่งให้เราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม 7. ใช้พลังความเมตตาละลายพิษ ฟังดูขัดแย้งใช่ไหม แต่จริงๆแล้วหนึ่งในวิธีทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดในการอยู่เหนือคำพูดลบๆก็คือการใช้ความเมตตา คนที่คอยปล่อยคำพูดเป็นพิษส่วนใหญ่มาจากจิตใจที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความรู้สึกต่ำต้อยหรือความผิดหวังในชีวิต จงมองเห็นความเจ็บปวดเบื้องหลังคำพูดลบนั้น เมื่อเราเห็นได้เช่นนี้เราจะไม่หลงเข้าไปเล่นเกมโต้กลับไม่หลงไปเกลียดเขาเพิ่มแต่เราจะมองเขาด้วยสายตาของคนที่เข้าใจว่าเขาเองก็ทุกข์แม้จะยังไม่รู้ตัวก็ตาม ตัวอย่างการใช้ความเมตตาแบบเรียบง่าย ในใจบอกตัวเองว่าเขาคงมีวันที่แย่ ขอให้เขาพบเจอความสงบ อวยพรในใจให้เขาแม้จะโดนทำร้ายเช่นขอให้เขาพบความสุขในเร็ววัน การทำแบบนี้ไม่ใช่การยอมจำนนแต่คือการปลดล็อกตัวเองจากการถูกล่ามไว้กับพลังลบ ความเมตตาจะทำให้ใจเรานุ่มแต่ไม่อ่อนแอเป็นการแสดงพลังภายในที่สูงกว่าการโกรธโต้ตอบหลายเท่า 8. เลือกสภาพแวดล้อมที่หล่อเลี้ยงจิตใจ ต่อให้คุณแข็งแกร่งแค่ไหนถ้าต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนเป็นพิษทุกวันใจก็ย่อมสึกหรอเป็นธรรมดา ดังนั้นทักษะจิตวิทยาขั้นสูงคือการเลือกสภาพแวดล้อมอย่างมีสติ ถามตัวเองเสมอ สภาพแวดล้อมที่ฉันอยู่พาฉันเติบโตหรือกดฉันให้ต่ำลง คนที่ฉันใช้เวลาด้วยทำให้ฉันรู้สึกมีพลังหรือหมดพลัง ถ้าเจอสภาพแวดล้อมเป็นพิษอย่ากลัวที่จะตีตัวออกห่างหรือแม้แต่เปลี่ยนที่ยืนของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องทนอยู่ในวงจรที่ทำร้ายใจซ้ำๆ เพราะชีวิตคุณมีค่ามากกว่าการพยายามเปลี่ยนคนที่ไม่อยากเปลี่ยนตัวเอง การเลือกอยู่กับคนที่ส่งเสริม เลือกอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เลือกคบคนที่พูดด้วยกำลังใจไม่ใช่ด้วยการบั่นทอน เลือกสังคมที่กระตุ้นให้คุณอยากเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด จำไว้ ดอกไม้ไม่ได้งามได้ด้วยตัวมันเองมันต้องมีแดดน้ำและดินที่ดี 9. พัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเองจนคำพูดลบทะลุผ่านไม่เกาะใจ สุดท้ายการอยู่เหนือคำพูดลบได้อย่างถาวรคือการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างลึกซึ้ง คนที่มีศรัทธาในตัวเองสูงจะไม่หวั่นไหวไปกับเสียงนกเสียงกาเพราะเขามีเสียงภายในที่มั่นคงกว่าคำพูดภายนอก วิธีเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง ฝึกพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่สร้างพลังเช่น ฉันมีคุณค่าในแบบที่ฉันเป็น สะสมความสำเร็จเล็กๆทุกวันเพื่อเป็นหลักฐานให้ตัวเองเห็นว่าฉันทำได้ ย้ำเตือนตัวเองว่าฉันไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากทุกคน เมื่อเราสร้างความเชื่อมั่นจากข้างในจริงๆ ต่อให้มีใครพูดลบอีกกี่ร้อยกี่พันคำ มันก็จะเหมือนลูกปืนที่ยิงทะลุผ่านเกราะว่างเปล่า มันไม่ทำร้ายเราได้อีกต่อไป สรุปสั้นๆของข้อนี้ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นใครคำพูดของคนอื่น จะไม่มีอำนาจใดๆเหนือคุณ 10. อย่าติดกับกับดักการยืนยันตัวตน คนจำนวนมากติดอยู่ในกับดักที่ลึกและอันตราย โดยไม่รู้ตัวนั่นคือการอยากได้รับการยอมรับจากทุกคน เมื่อถูกพูดลบถูกวิจารณ์ถูกสบประมาทจิตใจจะสั่นไหว เพราะรู้สึกเหมือนตัวตนถูกคุกคาม จึงพยายามตอบโต้แก้ตัวหรือพิสูจน์ตัวเองอย่างไม่จำเป็น ความจริงที่สำคัญที่สุดคือ คุณไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนยอมรับเพื่อมีคุณค่า ไม่มีใครในโลกนี้ที่เป็นที่รักของทุกคน ต่อให้เป็นคนที่ดีเลิศที่สุดก็ยังมีคนไม่ชอบอยู่ดี ดังนั้นถ้าเราเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกกับความเห็นของคนอื่น เราจะไม่มีวันหลุดพ้นจากความทุกข์ วิธีอยู่เหนือกับดักนี้ คือ ยอมรับว่าคำวิจารณ์เป็นแค่มุมมอง ไม่ใช่ความจริงสากล ฝึกยืนหยัดในคุณค่าของตัวเองแม้ไม่มีเสียงชื่นชมจากภายนอก ถามตัวเองเสมอว่าสิ่งที่ฉันทำตรงกับคุณค่าหรือเป้าหมายของฉันไหม แทนที่จะถามว่าคนอื่นพอใจไหม การไม่วิ่งไล่ล่าการยอมรับจากทุกคนจะทำให้หัวใจของคุณเป็นอิสระอย่างแท้จริง และไม่ถูกคำพูดลบฉุดลากอีกต่อไป 11. สร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่จนคำพูดลบเล็กเกินจะสนใจ สุดยอดจิตวิทยาในการอยู่เหนือคำพูดลบไม่ใช่แค่การป้องกันตัวจากพิษภายนอก แต่คือการสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่จนคำพูดลบไม่มีความหมายอีกต่อไป เมื่อคุณใช้พลังทั้งหมดไปกับการพัฒนาตัวเองทำสิ่งที่รักเติบโตสร้างคุณค่า และเติมเต็มชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง คำพูดลบจะกลายเป็นเสียงกระซิบที่ไกล และจืดจางจนคุณไม่ได้ยินด้วยซ้ำ วิธีสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ คือ ตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และเต็มไปด้วยความหมายสำหรับตัวเอง ทุ่มเททำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นด้วยหัวใจทั้งหมด ใช้เวลาและพลังงานกับการสร้างบางสิ่งมากกว่าการโต้ตอบเสียงนินทา วางมาตรฐานชีวิตของตัวเองให้สูงกว่าการโดนดึงลงด้วยพลังงานลบ จำไว้ คนที่กำลังสร้างตึกระฟ้าไม่มีเวลาหันไปโยนก้อนหินใส่คนที่ด่าอยู่ข้างทาง ชีวิตคุณควรใหญ่พอจนเสียงลบๆนั้นเล็กเกินไปที่จะสะเทือนใจคุณได้อีกต่อไป บทสรุป ในสนามชีวิตที่เต็มไปด้วยเสียงวุ่นวายคำพูดลบของคนเป็นพิษไม่ใช่สิ่งผิดปกติ แต่เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเสมอไม่ว่าจะเป็นจากความอิจฉาความไม่เข้าใจความกลัว หรือแม้แต่ความโง่เขลา โดยไม่รู้ตัวของผู้พูดเอง ประเด็นที่สำคัญคือคำพูดลบจะมีอิทธิพลต่อเราหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีภูมิคุ้มกันทางใจมากพอ หรือไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้พูด เมื่อเข้าใจหลักการนี้อย่างลึกซึ้งคุณจะพบว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในถ้อยคำเหล่านั้น แต่อยู่ที่การเลือกตอบสนองของคุณเอง คุณสามารถเลือกที่จะปล่อยให้มันกัดกินจิตใจจนบั่นทอนตัวเองช้าๆ หรือใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการเสริมสร้างตัวเองให้แข็งแกร่ง และเฉียบคมยิ่งขึ้น 11 หลักจิตวิทยาที่กล่าวมาทั้งหมดในคลิปนี้คืออาวุธเงียบ ไม่ใช่อาวุธที่ใช้ทำลายคู่ต่อสู้ แต่เป็นอาวุธที่ใช้ปกป้องตัวเองสร้างเกราะให้กับจิตใจ และเสริมเข็มขัดแห่งเกียรติยศให้กับการดำเนินชีวิตของเรา นี่คือความจริงที่คุณต้องตระหนัก ไม่มีความสำเร็จใดที่ปลอดจากคำวิจารณ์ ไม่มีเส้นทางยิ่งใหญ่ใดที่ไม่มีผู้คนคอยตั้งคำถามดูแคลนหรือท้าทาย และไม่มีมนุษย์คนใดที่ยิ่งใหญ่จริงๆ โดยที่ไม่เคยถูกตราหน้าหรือเข้าใจผิด ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การพยายามลบเสียงลบออกจากโลก ซึ่งเป็นไปไม่ได้ แต่คือการสร้างจิตใจที่มั่นคงเยือกเย็นและเฉียบแหลมพอ ที่จะเลือกได้ว่าเสียงไหนสมควรรับฟัง และเสียงไหนสมควรวางทิ้งไว้ข้างทางอย่างไร้ค่า เพราะเมื่อคุณหยุดให้คุณค่ากับคำพูดลบ คุณจะไม่ต้องเสียเวลาอธิบายตัวเองให้กับคนที่ไม่ต้องการเข้าใจ คุณจะไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เหนื่อยกับคนที่ตั้งใจมองข้าม คุณจะได้ใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการสร้างชีวิตในแบบที่ตัวเองภูมิใจอย่างแท้จริง และเมื่อวันนั้นมาถึงคุณจะพบว่า การเติบโตเงียบๆท่ามกลางเสียงนินทาคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าคำโต้เถียงใดๆทั้งสิ้น บทเรียนสุดท้ายที่คุณควรจดจำคือ อย่าใช้ชีวิตเพื่อเอาชนะเสียงลบ แต่จงใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง อย่าให้อคติของคนอื่นมากำหนดขอบเขตความฝันของคุณ และอย่าเดินช้าเพียงเพื่อหยุดอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเส้นทางที่คุณเลือกเดิน จงปล่อยให้ความสำเร็จของคุณเป็นคำตอบที่ยิ่งใหญ่กว่าเสียงนินทาใดๆ จงปล่อยให้คุณค่าภายในตัวคุณเป็นกำแพงที่คำพูดลบไม่อาจปีนข้ามได้ และจงปล่อยให้ความสงบภายในเป็นเกราะที่ปกป้องคุณจากทุกพลังงานเป็นพิษ ชีวิตที่เหนือชั้นคือชีวิตที่เลือกไม่ให้เสียงภายนอกมามีอำนาจเหนือเสียงภายใน วันนี้คุณมีทางเลือกแล้ว เลือกที่จะเป็นเหยื่อของคำพูดลบ หรือเลือกที่จะก้าวข้ามมันและเดินไปข้างหน้าด้วยความแข็งแกร่งในแบบที่ไม่มีใครพรากไปได้ ทางเลือกนั้นเป็นของคุณแล้ว และคุณพร้อมเสมอที่จะเป็นมากกว่าคำพูดของคนอื่น